สวัสดีครับ พบกับร้านธนเดชประดับยนต์นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอผ้าคลุมรถนะครับ เป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ มีเส้นใยเหนียวทน สามารถดึงได้ครับ ตัวนี้สามารถดึงได้กระชากได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าจะกันน้ำประมาณ 70% นะครับ กันแสงแดดแสง UV ได้ดีครับ แล้วก็กันฝุ่นกันขี้นกก็ดีเหมือนกันครับ นี่ครับตัวเนื้อผ้าจะมันนะครับ น้ำจะไม่ค่อยจับนะครับ ช่วงแรกๆก็กันน้ำ 100% นะครับ แต่ใช้ไปสักพักน้ำก็จะสามารถซึมได้ครับผ้าตัวนี้ จริงๆผ้าตัวนี้แนะนำคลุมในร่มจะดีที่สุดครับ จะคุณภาพจะเหนียวจะทนมากถ้าอยู่ในร่มนะครับ เวลาเราส่งให้กับลูกค้าก็เราก็จะตัดเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการเก็บนะครับ เรามีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ทั้งรถเก๋งรถกระบะ ราคารถกระบะเราก็ขายอยู่ที่900บาทนะครับ ส่วนรถเก๋งขายอยู่800บาท เก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวผ้าก็จะเป็นเราใส่ยางยืดนะครับ ยางยืดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ คลุมก็พอดีสวยงามนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นผ้าคลุมรถที่ไม่ได้แพงมาก แนะนำเป็นผ้าตัวนี้นะครับ คุณภาพใช้ได้ครับผม สวัสดีครับ